น่าเครียดมาก มองกระเป๋าแม่ ตอนนี้คือพี่คินไม่สนใจอะไรเลย พี่คินสนใจชุดแม่อย่างเดียว เขาก็มองตั้งแต่แบบเราเตรียมชุดแล้ว นี่คือมาถึงปุ๊บไม่มองอะไรเลย มองแต่ชุดแม่อย่างเดียวนะคะใส่สีมันแบบ แม่สวยใช่ไหมพี่คิน แล้วดูน้ำลาย สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับแพทนะคะ กับช่อง pimpatty ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ Journey with ANAKIN นะคะ คลิปนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หัวหิน ANAKIN นะคะครบสามเดือนพอดีเราก็เลยพาเขามาเที่ยวหัวหินกันนะคะ นี่แล้วเราก็มาพักกันที่โรงแรมเทวสมเนาะที่หัวหิน ก็ตอนนี้คุณเจษยังไม่มาคุณเจษแบบติดงาน เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เจษตามมา แล้วก็เดี๋ยววันนี้ขอพักผ่อนก่อนจ้าจ้าจ้าไปพักผ่อนก่อนนะคะบ๊ายบายครับเดี๋ยวมาเดี๋ยวถ่ายใหม่ บ๊ายบาย จ๋าจ๋ายิ้มใหญ่เลย อยากเล่นน้ำอะค่ะ โอ้โห คุณยายจะลองพาพี่คินเล่นน้ำดูนะคะ อ่ะ ไหนลองดูสิ ทีละนิดนะ คิกสิ
พี่กิน
น้ำเป็นจอยเลย
พี่กินสนุกเลยอุ้ยอุ้ยเขาอยากลงเขาปีนเลยอ่ะอุ้ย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 
สนุกไหมคะพี่คิน โอ้โหโอ้โห โอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่ช่วยเขาหน่อย
โอ้โห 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 ตีขาใหญ่เลย เฮ้ย แกดูดิ จ๋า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 
แม่เขาออกกำลังกายนะ
จ๋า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 
ยายเสียสละหน้าตาหมดเลยนะเนี่ย
The next day.
คุณพ่อมาแล้ว
มาแล้วครับ Good morning Good morning งง
Good morning ครับ
งงพี่หมาเปิดไฟอะไรเนี่ย
มาถึงลูกก็ตื่นพอดีเลย
รีบมาหาลูกครับ
ลูกรอพ่อปอมแปมอยู
เฮ้
่
ยเนี่ยผมจำแต่เช้าเลยเหรอ
เออ
เบ่งอึก่อนอย่างแรกตอนเนี้ย
เออ นี่ท่าอะไรครับ
ถ้าเบ่งอึ
โอ้โห
โอ้โหลูกครับ
<laughs> นี่คือเสียงอะไรครับพี่กิน เสียงเอือครับ
บ่ายวันที่สองนะครับที่หัวหินเราก็จะพาANAKINไปลงน้ำเรามีอุปกรณ์เสริมด้วย
อ่า อ่า
นี
นี่่ นี่
ชุดเต็ม bodysuit
จริงๆมีแว่นด้วยนะ
ใช่
เออเดี๋ยว
อยู่ที่น้าเฟิร์นน้าเฟิร์นใส่ให้โชว์สิ
เออเออ โชว์สิ โอ้ยังเท่ นี่
นี่
โอเค ไปลงน้ำกั
ป้า
น โอ้โอ้ย ลูกลูกลูกหยุดจริง ไปครับ สบายนะ
ดูดมือชิวเลยอ่ะ ดูดมือชิวเลยเหรอ
ไหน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  เออ ก็สบายดีนะไม่กิน ทำไมผมเนาะ
แบบ
อ่าเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องห่วงเรามีฝ่าย support หลังจากที่เรานะคะ ส่งลูกขึ้นฝั่ง <laughs> เหมือนแบบว่าขึ้นฝั่งฝัน ไม่ใช่ก็คือหลังจากที่เรานะคะ พาลูกไปอาบน้ำอาบน้ำเสร็จนะคะ ก็ถึงคราวของคุณพ่อคุณแม่ค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็คืออยากจะเล่นน้ำบ้างนะคะ นี่คุณพ่อประเดิมอยู่ คุณพ่อถอดเสื้อหน่อยสิ โชว์เซ็กซี่หน่อยเร็ว เร็วเดี๋ยวจะให้คนตัด slow motion โอ้โห
เจ็บ
โอ้โห
โอ้เจ็บจริงๆนะฉันไม่ขูดหน้า
จริงอะ เออ เหมือนปากแตกเลยอ่ะ เออ ปากแตกอ่ะ เหมือนปากแตก
ถอดเสื้อเซ็กซี่ปักแตก
เดี๋ยวพาไปดูพี่คินนะคะ ว่าพี่คินตอนนี้เป็นไงบ้าง
The next day.
Good morning ค่ะทุกคนเช้าวันสุดท้ายนะคะ ที่หัวหินครับ คือเมื่อกี้นะคะ เราก็พาANAKINเนี่ยไป ลงทะเลครั้งแรกเลย
เหยียบน้ำทะเลไปเหยียบทรายเคยดูในคลิปอะเวลาเด็กเหยียบทรายครั้งแรกเขาจะแหยงแยง
เหยียบทราย
ข้าไม่ชอบทราย มันร่วนและ หยาบทำให้ผิวหนังแสบ
เออแต่คนนี้ไม่เลยคนนี้ไม่เลยคนนี้ไม่เลย
จ้าใช่ไหมคะ
ลงไปนั่งเล่นเลยครับ
เรามานั่งเล่นแล้วนี่คือยังไงพ่อ
นี่ก็เต็มตัวเลยครับ
เต็มตัวเลยอะครับโอ้ยยิ้มเอิกอากใหญ่เลยครับ
ครับผม มีความสุข จะเอา แตะคลื่นแตะทรายเป็นครั้งแรกในชีวิต แต่เมื่อกี้โดนคลื่นก็ไม่ใช่ไม่ได้กลัวใช่ไหม
ไม่กลัวเลย
กลัว
พร้อมไหมครับ พี่กินพร้อมไหมครับ โอเค พร้อมแล้วครับ two three เฮ้ย
อะไรนะ
ไม่เป็นไรเลย
เฮ้ยตกใจ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ <laughs> ชอบด้วย พี่กินชอบทรายยิ้มใหญ่เลยพี่เจษ นี่ ANAKIN เหยียบทรายครั้งแรกค่ะ เฮ้ยชอบใหญ่เลย
อยู่
ได้อยู่ พี่คินเป็นคนเก่งอ่ะนี่เออ โห เก่งมากค่ะพ่อภูมิใจตัวลูกไหม
ใจแม่
ทริปนี้นะคะก็เป็นทริปที่พาANAKINมาทะเลครั้งแรกนะคะก็สนุกไหมคะ
ครับผม สนุกดีนะลูกได้ทำอะไรเยอะมากเลยครับ
แล้วพี่กินสนุกไหมคะ สี่เดือนจะไปเที่ยวไหนนะคะเดี๋ยวรอติดตามบล็อกหน้านะคะ
ครับผม
อยู่กับ Journey with Anakin ค่ะไปแล้วค่ะ
เฮ้ย
บ๊ายบา ย
อืม
บ๊ายบาย